ดูครับท่าน
สวัสดีฮะทุกท่านมาลุยกันต่อเนื่องเลยนะ
ปิดงานได้แน่นอนดูทรงแล้วเพราะว่ามันเหลือแค่นี้แล้ว
มาไอ้น้องไอ้หนู
ส่วนตรงนี้นี่ต้องรอเทพื้นอีกทีนึงก่อนนะ ถึงจะไปต่อได้ พรุ่งนี้มาแล้วก็ตีแบบแล้วนี่ พรุ่งนี้ตีแบบ
แต่ท่อก่อนท่อ มีท่อมีอะไรก่อน
ตีแบบแล้วก็ซื้อท่อซื้ออะไรมาลงเอาไว้เนาะ พรุ่งนี้ ตอนนี้ร้านก็ปิดนะวันนี้วันอาทิตย์ ไปถามร้านนั้นเมื่อกี้นี่ก็ไม่มี
ผมมีบอก
แวะไปถามเมื่อกี้นี่
แต่มันก็มีอยู่
เดี๋ยวรอร้านเปิดก่อนพรุ่งนี้ก่อน ให้เขาไปส่งคิวแรกเลย
แล้วลุย
พรุ่งนี้ตีแบบ
มือที่เทมือที่เท
ฮะ
เทมือนี้
อ๋อนึกว่าเทพรุ่งนี้
มือเทเทเทรูนหมด โอ้จะตาไปแล้ว
อ่ะโอเคครับท่านนะ ก็ไม่ราดน้ำก่อนข้างล่างมันจะได้ชุ่มๆหน่อย ดูเหมือนมันก็ติดพื้นเลย ราดให้พ่อก่อนนะ อ่ะ ทีนี้ไอ้บอล เละปูน นี่นะทุกท่าน บ้านหลังนี้ก็ ดูดีสวยเด่นประตูหน้าบ้านอยู่ตรงโน้นหลังบ้านอยู่ตรงนี้ นะ เอาเลย มีห้องนอน2ห้องห้องโถง1ห้อง ห้องครัวห้องน้ำโอ้ครบตามแบบบ้านทั่วไป มาตรฐาน นะ ขาดแต่ห้องร้องคาราโอเกะเนาะ จะมีห้องร้องคาราโอเกะเลยเจ๋วเลยนี่
โอเค
โอเคครับท่านนะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในโปรเจกต์นะครับผมสวัสดี
โอเค อยู่เวียงวังวังเวงสากล อยู่คนที่เคยเคียงคู่ เดมอนเดมอนเดมอน ผมชอบอย่างเงี้ยเลย ไอ้จุดชอบอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
หรือว่าเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้ที่มัน เนี่ย
เดี๋ยว
แล้วคนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาไป
มันทอดอยู่
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ มันเกลือ ฮะ
เออ
มันคือ
ก็บอกเอีย เออ
เนี่ย
เน้นนะ เอา
มีที่ผมน่าจะ
ฮะ
เอาไปผมหน้าไป
ลองตัดที่ไม่พัด
เนอะอะไรไม่รู้มัน
เ
ก็เรื่องไป
ออ
อันน่ะ อ๋อที่เลยเนี่ย
คือมันเป็นเออปืนนั้นยิงหรือเปล่า พูดไปมาแม่อันเลี้ยงจอมทำไม
เออ
อ่ะตอนมันเนอะตัวยืนเอามาลองคิดว่าเนี่ยลูกสิ่งที่เลี้ยงจออันยิงมือเลย
โน
เอออันลูกสิ่งไปเลยอันอับรูปอย่างเดียวเลย
เออ
อันเลี้ยงจอนั้นมันมีมึงยิงเลย
มีโน
เออ
เออ ได้ถูกแล้วตั้งถูกเลย ถูกเลย แต่ความลุ่มก็ยิงใส่อะไรกันนี่
อ่ะก็เนอะแต่อะไรตาออกแบบมัน
เออ
ยิงโจงก็บ่มงจับจับอันยี
มันต้องยิงใส่นู่นมันนู่นบนมันน่ะ
ใช่ผมแบบนั้น
เออแต่ก็ไม่ FC ก็ไม่คนนึงเมื่อคืนนี้
ผมเฉยๆผมไม่รู้
นี่แหละ ผมก็ FC ผมไม่มาคนนึงเมื่อคืนผมงงเอางงไม่รู้แล้วว่ะ วันนี้ก็ตั้งพูดเอาผมก็งงนะเอา
งงอีกใช่ไหม
งงอีกเลยงงสองตัวได้ไง
ผมพูดผมลองเชิงพี่บ่าวดู
เออ คือ FC ก็ถามว่ามันอยู่บนล่างไม่รู้แล้วว่ะผู้ป่าผมว่า ถาม FC คืออีก
เราไม่เคยเห็น
ใช่ ผมนี่กลับบ้านเมื่อวานคือทรมานมากเลยอะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าอุ้มลูกทิ้งขึ้นบนแล้วเมื่อวานอุ้มเลยเหรอ
เนี่ยพี่บ่าวแนบอย่างนี้เลย
เป็นท้องเลยผม
แนบใส่อย่างนี้ผมก็นั่งมองโอ้พี่บ่าว เอาฟังอินเดียเลยใกล้ถึงโน่นเลยก็ฟังอินเดียฟังอินเดียไม่เป็นไรหรอก
อืม
เอา
ขากลับโอ้โหคนนี้ลมพัดตีใส่ท้องโอ้โหยับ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 ทรมานมากเลย
แต่คนที่แพ้อะแพ้หนักมันจะ
ใช่
เสียบอยู่ในเนื้อ
มันเสียบดิมันแทง ตอนที่ผมยกเอาไปพ่นอ่ะ
งานสร้างบ้านมอบโอกาส
มันโดนตรงมือนี่โอ้โหมันล้างไม่ออก
ใช่มันฝังอยู่ในเนื้อเลย
มันฝัง
มอบให้ครอบครัวมีรถซอย
มันไม่ออก
ผมไปเจียดนิดเดียวเมื่อกี้ฝังเลยเนี่ย
มันฝังแล้วมันรู้สึกยิบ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 ในเนื้อเลย
ใช่
ผมฟังที่หัวใจเลยเนี่ยจิตตรงนี้
พี่บ่าวเล่นแนบใส่ท้องเลยโอ้ย
แพ้เลย
ก็คิดอยู่ว่ามันคันแหละคิดว่าเราจะเอา
บางคนที่ก็แพ้ก็รักษา นานนะมันยังไม่หาย
ผมกลัวอย่างเดียวอ่ะไอเนี่ยเวลาเราทำงานอ่ะกลัวแบบมันเป็นละอองเล็กๆมันเข้าปอด
ใช่เข้าไปแทงในปอดข้างใน
สร้างบ้านมอบโอกาส
หายใจเข้าไปอะ
แต่พอเราขึ้นแบบนี้มันก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันไม่ขยับเขยื้อนแล้วไง
อืม
ถ้าเราขยับมันเหมือนมันปลิว
ร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่อายุเข้าอะ
อายุเข้าก็ไม่เท่าไหร่
มือไม้คนมือ
ผมไม่เข้าใจเขาทำมาทำไมเขาไม่ซีลปิดให้มันมิดเลยไอ้ใยของมันอ่ะ หรือไม่ก็หาเลกเกอร์มาใส่ให้มันเคลือบไปเลย
ปกติมันต้องเคลือบนะ
คนละไม้คนละมือ
มันต้องเคลือบดิ เอาเล็บเอาอะไรมาเคลือบไปเลยให้มันเนียนไปเลย
ทำคลิปเลย
ไม่อยากจะถามเขามากเลยเพื่ออะไร
หรือก็เราทาสติกเกอร์หรือเปล่า
สร้างบ้าน
เราทาสติกเกอร์หรือเปล่า
แต่ถ้าเราพ่นสีใส่เนี่ยจบนะ
สร้างบ้าน
มันเอาสีมันจะยึดเอาไว้ไง ผมลองดูแล้วไอ้แผ่นหนึ่งโอ้ถ้าทาสีมันได้อยู่
รถคันผมเลย
โอ้คันเลยดูตรงนี้ติดคันเลย
สร้างบ้านมาโอกาสยิงฟันเลย
ถ้าเราจะใช้รอบหน้าเราทาสีสองด้านนะ ถ้าทาสีสองด้านจบอยู่
โอ้ เสร็จพอดีเลยครับ นี่
เดี๋ยวมันจะเสียแรกเนาะ
อืม โอเคป่ะ
ใช่ไหม ได้แถวหนึ่งข้างล่างแล้ว
อืม
ก็เคลือบอยู่
ครับผม
เคลือบนะ
เดี๋ยวใส่อีกแถวหนึงฮะ ได้เวลาแล้วเหรอ
ใช่
มันก็อยู่แล้วมันก็
สวัสดีครับ
ดี
ก้อน
บ๊ายบาย
เมื่อกี้ผมเขียนไอ้คันเลย